เนี่ยเจ้าบะสบายดี โอ้ มีทั้งงัวทั้งแพะบะวิถีชาวบ้านนะคะ พี่น้องทางฝั่งสะหวันนะเขต
น้องซาตัวไหนน่ะ โอ้ยตัวเดียวนั่นแหล้วมันขึ้นมาน้องข่อยมือน่ะ
มีวัวมีแพะอู้ผู้ชมอยู่แพะโอ้ย
อย่าไปออกคุณนะ
แพะอ้วน แพะอ้วน
เพื่อน
แบะแบะ <laughs> อาหมาเจ้าบะนั่น
แมน
ซื้อหยังน่ะ
เตี้ย
เตี้ยฮัลโหลเตี้ย
Dog walks everywhere with them.
เท่าแล้วสิบไปปี
อืม
สิบห้าปีละมาปี
โอ้เลี้ยงดีแท้ยืน
Come on, you.
ไปเลี้ยงงัวกูมือเลย
เออ ไปเลี้ยงไปน้ำบ่
ไปน้ำผู้เจ้า
เออ โอเค nearly beer time
Yes, come on, inside. Get ready.
โบ
เตรียมพร้อม
Hot Mong beer.
โอ้โอเค
เตรียม พร้อม
Hot Mong beer. Chop, chop, chop.
โอ้หกโมง
Uh, let's learn.
เขาบ่ไปกินเขาเราเจริญ
Let's learn.
ไปบอไปกินข้าวด้วยกันบอ
โอ้โหไป แล้ว
See you Pad Mong red wine.
อ่าโอ เคโอเค
See you Pad Mong red wine.
แปดโมงเป็นมานะวายแปดโมงวายไป
Pad Mong.
8 p.m. you mean?